ทำการบอกทุกท่านด้วยนะคะว่าทางช่องของเรานะคะยังทำการรับซื้อเหรียญ10 บาทอยู่นะคะแล้วก็เหรียญไส้แตกพร้อมกับเหรียญ5 บาทนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะเราก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับข้อมูลและก็สาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยรัชกาลที่ 9 เราก็จะมาเล่าสู่เล่าชมให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญ10 บาท2เหรียญพร้อมกับเหรียญตัวอย่างที่เราทำการประกาศรับซื้อนะคะซึ่งเราได้มานะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่เราได้ทำการซื้อขายไปแล้วนะคะที่ยังไม่ได้ส่งเหรียญมาให้เราก็ ใจเย็นๆนะคะถ้ามาถึงเมื่อไหร่เราก็ พร้อมที่จะทำตามเงื่อนไขทางช่องของเรานะคะก่อนที่เราจะไปรับชม2เหรียญที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะเราก็จะทำการบอกทุกท่านด้วยนะคะว่าทางช่องของเรานะคะยังทำการรับซื้อเหรียญ10 บาทอยู่นะคะแล้วก็เหรียญไส้แตกพร้อมกับเหรียญ5 บาทนะคะซึ่งก็รายละเอียดนะคะเราก็ได้เกริ่นในคลิปกันก่อนให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูลกันนะคะเราก็ขอกำลังแรงใจจากทุกท่านเช่นเคยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่นนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆทางช่องของเรานะคะเราก็จะเติบโตไปด้วยกันนะคะต่างคนต่างให้กำลังใจกันนะคะเราก็จะให้กำลังใจ FC ทุกท่านนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า FC ทุกท่านคงจะทำการสนับสนุนเราตลอดไปด้วยดีนะคะเราก็จะพร้อมนะคะจะหาสิ่งใหม่ๆแปลกใหม่สาระนะคะมาฝากทุกท่านเช่นเคยให้สมกับ กำลังแรงใจที่ทุกท่านนะคะให้กำลังใจเรามานะคะ ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีนะคะสำหรับทางช่องของเราซึ่งทางช่องของเราก็เป็นช่องน้องใหม่นะคะได้มานะคะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะส่วนเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะคะเรามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนนะคะทำไมเราถึงจะต้องพูดลักษณะของเหรียญนะคะการที่เราพูดถึงลักษณะของเหรียญก็คือการที่ให้เราให้เกียรติสถานที่หรือสิ่งนั้นนะคะเราก็ต้องให้เกียรติ ซึ่งกันและกันนะคะสำหรับลักษณะของเหรียญนะคะกลางเหรียญก็ กลางเหรียญนะคะก็จะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะทางด้านขวาก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านซ้ายนะคะรัชกาลที่9นะคะนี่ก็คือลักษณะของเหรียญด้านหน้านะคะส่วนเหรียญละ10 บาทนี้นะคะแล้วก็จะเป็นความสวยงามของ พระปราง วัดอรุณนะคะของพระปรางวัดอรุณนะคะซึ่งที่อยู่ด้านหลังของเหรียญ10 บาทนี้ค่ะเหรียญ10 บาทก็จะมีลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือเขาจะเพิ่มอักษรเบลนะคะขึ้นมาในเหรียญ10 บาทเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คนพิการทางสายตานั่นเองนะคะเนี่ยตรงเหรียญ10 บาทตรงนี้นะคะก็จะมีอักษรเบลนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณนะคะ เขาจะมีข้อความว่าประเทศไทยอักษรเบลปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะคะด้านหลังก็จะมีข้อความว่า10 บาทนะคะซึ่งก็เป็นเลขบอกราคานะคะซึ่งจะมีทั้ง10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะคะซึ่งมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวค่ะ เรามาดูลักษณะเด่นของเหรียญปีนี้กันนะคะนั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช2541นะคะลักษณะเด่นของเขาก็คือขอบนิกเกิลสีทองด้านในนะคะเขาจะนูนสม่ำเสมอไม่มีส่วนใดที่ยุบนะคะจะไม่มีส่วนใดที่ยุบหรือเว้าลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะตัวของเขาก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะซึ่งเขาจะมีความสวยงามอยู่ในตัวนะคะซึ่งเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะคะเขาจะมีลักษณะของปีนี้นะคะเขาจะมีลักษณะเด่นนะคะ คือยอดการผลิตของเขาน้อยนะคะจึงทำให้เขามีราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะยอดการผลิตของเขาก็จะอยู่ที่ 980,000 เหรียญนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช2541 นี้นะคะราคาประเมินนะคะที่เป็นเหรียญ UNC นะคะก็จะอยู่ที่ 2,000 บาทต่อเหรียญนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช2541นะคะซึ่งเหรียญนี้นะคะถ้าจำได้ในคลิปก่อนนะคะเราได้ทำการประกาศรับซื้อไปแล้วนะคะซึ่งเหรียญนี้ก็ได้มาครบแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังทำการประกาศรับซื้อเหรียญใหม่อยู่นะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งเหรียญที่เราตั้งใจนำมาฝากนะคะส่วนเหรียญนี้นะคะก็คือเหรียญไส้แตกนะคะคือเหรียญไส้แตกเหรียญนี้นะคะที่เรานำมาให้ชมในวันนี้ก็คือเรานำมาให้เป็นตัวอย่างนะคะว่าเหรียญไส้แตกที่มีลักษณะแบบนี้นะคะที่เราทำการรับซื้อนะคะไม่ใช่เหรียญขอบห่างนะคะก็คือเหรียญไส้แตกนะคะจะมีลักษณะแบบนี้นะคะดูชัดๆนะคะส่วนเหรียญนี้นะคะยอดการผลิตอยู่ที่150 ล้านนะคะ 598,000 เหรียญนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช2537นะคะ ดูได้เลยนะคะความแตกต่างเขาจะไม่มีขอบนิกเกิลสีไม่มีขอบนิกเกิลสีทองนูนขึ้นมานะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะราคานะคะราคาประเมินเขาก็จะอยู่ที่100 บาทต่อเหรียญนะคะซึ่งก็เป็นเหรียญ UNC นะคะ ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะถ้าเป็นสภาพที่แบบว่ายังใหม่อยู่นะคะก็จะอยู่ประมาณ40 หรือ 50 บาทก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะแต่ว่าทางช่องของเรายังไม่ได้เปิดการรับซื้อเหรียญนี้นะคะ นี่ก็คือข้อมูลของเหรียญ10 บาท2เหรียญที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเหรียญ ที่เราได้มาจาก FC นะคะนั่นก็คือเหรียญ5 บาทนะคะปีพุทธศักราช2551นะคะซึ่งก็เป็นเหรียญที่ทำการซื้อขายและก็ทางเราประกาศรับซื้อจาก FC ทุกท่านนะคะ ก็ได้ส่งมาครบแล้วนะคะ FC ท่านนี้ใจดีนะคะเราซื้อตกลงราคากันแค่4เหรียญนะคะแต่ว่าส่ง นะคะส่งเหรียญจริงๆมาให้เรา5เหรียญนะคะก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช2551นะคะ เป็นเหรียญ5 บาทชนิดบางนะคะซึ่งนี้นะคะยอดการผลิตอยู่ที่ 6,225,000 เหรียญนะคะสำหรับเหรียญ5 บาทตัวนี้ซึ่งเราก็ได้ทำการซื้อขายกับ FC มานะคะนี่ก็คือ เหรียญที่เรานำมาฝากทุกท่านในคลิปนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกท่านจะให้การตอบรับคลิปของเราเป็นอย่างดีและขอขอบพระคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆอันนี้ของทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามนะคะอีกคำถามหนึ่งนะคะว่า ทำไมเวลาเราส่งข้อมูลไปทำไมถึงไม่ยอมตอบไม่ใช่ว่าเราไม่ยอมตอบนะคะคือว่าข้อมูลแต่ละวันที่เราได้รับนะคะมันเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอีเมลไหมทาง Facebook นะคะ แล้วก็ Messenger นะคะจะคอมเมนต์อีกนะคะเราไม่สามารถที่จะตอบให้ทุกท่านได้ทันเวลาหรือทันใจนะคะแต่เราก็สัญญานะคะว่าเราจะตอบให้ทุกท่านนะคะให้หมดทุกคนนะคะ จะให้เราตอบภายในวันเดียวเราก็คงทำให้ไม่ได้นะคะมันมี เยอะนะคะสำหรับแต่ละวันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอฝากทุกท่านไว้เช่นเคยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะยังไงก็ เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
All I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do.